ณที่แห่งนี้ก็คือเมืองหิมะหนาวเหน็บ และเราจะต้องไปขโมยอะไรสักอย่างหนึ่งตามพล็อตเรื่อง <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Henry Stickmin นั่นเองนะครับแล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ต้องไปติดตามชมกันนะครับ bye
そうさ神の
ไป จอได้มืดดับลง เปิดมาสว่างจ้า เห็นใครก็ไม่รู้ ใครวะ
To the wall.
แก ฉันอ่านภาษาไม่ออก ฉันฟังไม่ออกเลยสักคำ อันนี้ฮิปฮอปแรปเปอร์หรืออะไรครับ ดนตรี sound แรปเปอร์ เอาเป็นว่าผมกด skip ไปแล้วกันนะครับ อยู่ไปก็ไม่มีอะไร แรปเปอร์มาทำอะไรแถวนี้ครับ ขณะนี้นะครับเขาให้เราเลือกนะครับว่าเราจะอะไร แต่วันไหน boost up Check Taker what for หรือ play dead เราจะมาลองแกล้งตายกันครับ ฉันตาย
He's Grigori.
เขาตายแล้วครับ
Yeah, you know new one, Henry?
จ้า เฮนรี่ตายแล้ว
He's dead.
เอามาสักทีไม่ดี
Yes.
เอ้ยนาย คือคุณพูดใหม่ได้ไหมผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
Put him with others. Okay.
อย่าบอกนะว่าโดนโยนออกมานอกหน้าต่าง โหเคลื่อนไหวทีละเฟรม fail อ่ะ คำแนะนำนะครับอย่า fail นะครับ เพราะว่าไม่งั้นคุณจะต้องดูโฆษณา อย่างผมเมื่อกี้นะครับที่ตัดคลิปมาให้ ไปต่อกัน เอาไหม งั้นเรามาลอง boost up กันดู หมอก็ไปวันนั้นมันมีท่ออยู่ นี่ ทำอะไรอ่ะเฮ้ย โอ้โหเฮนรี่สุดยอดเลยว่ะ นายโคตรเก่งเลยทำได้ไงวะ อะไรวะ ทุบหินโอ้โห ขึ้นข้างบนเลยวะนี่ไปทางนี้กัน
So at this point, he has only like 10 health
เฮ้ย ได้แต่ต้องการจะไม่ดี นะ
and he plays the gates are open.
เดี๋ยวเฮนรี่มันจะออกมาเฮ้ยจุ๊บ
<laughs> And I'm like, look at how much I care.
ข้างหลังมันมีอะไร หรือเปล่าฉันสงสัยมากเลยแต่มันก็ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
I don't care.
จะทำอะไรดี pickpocket หรืออะไรดี ผมว่าเอาเป็น วิ่งแล้วกัน <laughs> ไม่น่ารอด
I ended up buffing up my guys and doing...
เอ้ย
Was that the convict?
ไม่เห็นอะไรไหม
Yeah, I think so.
ก็
What are we supposed to do when someone tries to escape again?
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ จ่า ฉันคิดว่ามันมีอะไรวิ่งผ่าน ไป
I think shoot him.
เราไม่อยาก ไปสนใจมันเลย
Ah, yes, that sounds right.
โอเคโอเคเราไม่ต้องสนใจมัน มีจริงด้วย เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้จะไม่พลาดอีกแล้ว งั้นรอบนี้เราลอง ถ้าหยิบหมวกแล้วว่าจะโดนแทง งั้นอันแรกเลยกัน เอ้ย โหแกจะมาเป็น conductor อะไรตอนนี้วะ
My guys and doing.
ดึง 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 เออ เออ เดินเข้าไป ดึง ดึง เออ ฉันเป็น conductor ไม้บาตองสำหรับเป็น conductor แกก็เอาไปแล้ว คราวนี้แกจะเอาอะไรงั้นฉันขอเป็นสีชมพูแล้วกัน คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
I ended up buffing up my guys
น่าจะเป็นระเบิด
Oh, come on. Are you serious?
นายตดทำไมเนี่ย
That was totally you.
ฉันไม่ได้ตด นะนายนั่นแหละตดอย่ามาโบยกันนี่สิ
You what? Don't you accuse me.
เรามีกัน สองคน
Come on, just admit it.
ถ้าฉันไม่ตดก็นายตด
It wasn't
ฉันไม่ได้ตดแอะ ตดเป็นเหตุสังเกตอะ โอ้โห ผมไม่รู้มันคือตดหรือเปล่านะ แต่ตดเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ ข้างบนมันมีอะไรจะทำอะไรดี เราจะกระโดดขึ้นไปแบบ The Matrix หรือว่าใช้ตะขอ หรือว่าจะใช้สปริง สำหรับเรานะครับ ต้องใช้อันเพี้ยนๆเข้าไว้นะครับ กระโดดขึ้นไปแบบ The Matrix ถ้าไม่ได้ก็สปริง สวย ข้างหน้ามันมีอะไร เอาสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้ บังเกอร์ ไม่ใช่บังเกอร์ โรยใช่ อนนาถมาก เอาใหม่ คราวนี้ก็ต้องบอลรูแล้วล่ะนะ ดูทรงไม่น่ารอด แต่รอดมาได้ ก็ไม่รอดนะ เอ้ยหรือรอดปะ เอ้ยรอด เฮ้ยได้ไงวะ ไออันสุดท้ายเนี่ยไม่น่าได้เลยนะ งั้นต้องเป็นอันนี้แหละ มันคืออะไรวะ ผมก็ไม่รู้ แต่จัดไป ไปสิ อ้าว พี่ชะมดมาเปิดไลฟ์อะไรตอนนี้ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้กล้องหลุด แล้วฉันต้องมานั่งเล่นใหม่ใช่ไหมเนี่ย ไม่เอานะเว้ย <laughs> ใส่คลิปไป เล่นใหม่จริงด้วย ไม่มีใคร โอเครอดมาได้ คราวนี้เนี่ยก็ต้อง ฮีเลียม ผมคิดว่า แต่คิดว่าไม่ใช่ ที่คิดว่านี่คือคิดว่าไม่ใช่ ไปได้ด้วย ลุ้นกันครับ What เฮ้ย วิธีโคตรโคตรสุดอะ ต่อไปครับจะใช้กล่องจะใช้ใบไม้หรือจะใช้สว่านใช้กล่องครับ โดนแน่เลยว่ะ
Huh?
ไอ้นี่มันแปลกๆไหมวะเพื่อน
Just a box.
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นแค่กล่องอะนะมาเล่นไพ่กันเถอะเพื่อนแอด คุณไม่สามารถ การนั่งเล่นไพ่ทำให้เราไปต่อไม่ได้จำไว้นะ โอเค การเล่นการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่เราจะได้ตังค์โอเค งั้นเรามาลองใบไม้กันดูดีกว่าใบไม้มีตาด้วยนะ เฮ้ยมาริโอ Bros 3และคูณ What the hell คุณจะไปที่ไหน เรือเล็กครับ น่าจะง่ายสุดแล้ว นะ มีมาริโอบอส3ก็ต้องมีเรือเล็กครับ ไม่รู้มันเกี่ยวอะไรเหมือนกันผมพูดเหมือนกันแหละ
Someone just leave.
นี่มัน แปลกๆไหม
I think it was Smith.
ควรจะเป็นพวกลี้ภัยละ มั้ง
Yeah, probably off to see his family.
อย่างเช่นเฮนรี่น่ะ เฮนรี่เหรอชื่อมันคุ้นๆเดี๋ยว แรง ผมผ่านแล้วอะดิใช่ป่ะ เฮ้ยโคตรสุดโอเคนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ด้วยกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับเย้